อ่ะแต่ว่าประเด็นที่ว่าแม่ทัพภาคสองควรจะไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่ะมันก็สามารถมองเห็นต่างกันได้ว่าเฮ้ยจริงๆแม่ทัพภาคไม่ควรให้สัมภาษณ์แต่ดิฉันก็เข้าใจได้อ่ะคือนักข่าวมันก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วนักข่าวก็ไปไป
ก็ต้องมา refer กับทาง
ติด ติดตามสอบถามท่านอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ครับ
แม่ทัพภาคสองก็อาจจะคิดว่าเออก็คือทหารนะก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มี skill ในการรับมือกับนักข่าวอะไรถามมาท่านก็ตอบไปอะไรแบบ
ครับ คือถ้าถ้าตัดนอกเหนือจากที่มทพสสองเนี่ยให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยจริงๆสื่อก็เริ่มไปเจาะในพื้นที่แล้ว
อืม
ไปถามชาวบ้านว่าจุดนั้นทุกคนก็ยืนยันตรงกันว่าที่ไทยตอนเด็กๆฉันเนี่ยอยู่ข้างบนตรงนั้นด้วยซ้ำ
อืม
ตั้งแต่สมัยเขมรแดงเคยโดนจับไปอะไรก็ว่ากันไปคือมันก็พยายามมีการพิสูจน์ทราบกันอยู่ว่าสรุปจุดนั้นเนี่ยไอแนวต้นสัตยาบัน
พญาสัตบรรณ
ไอแนวพญาสัตบรรณ คูเล็ตตรงนั้นเนี่ยสรุปมันที่ไทยหรือว่าที่อ้างสิทธิ์
อืม
ก็ค่อนข้างเอนมาในทางที่ว่ามันเป็นที่ไทย
ค่ะ
อืม
แต่อย่างที่บอกไงกลับไปที่ที่ที่ฉันบอกแต่แรกมันเป็นคำถามที่แหลมคมไหมมันเป็น
อืม
อืม
คือไม่ว่านายกจะตอบทางไหนเนี่ยมันมีผลผูกพันซึ่งก็คือไม่ควรจะตอบให้ชัดเจนนะถูกแล้วแต่มันไม่ใช่ใช้วิธีที่ ถามกลับแบบนี้นะคะดิฉันคิดว่ามันควรที่ทีมที่บรีฟนายกเนี่ยจะต้องเตรียมมาอยู่แล้วว่าจะต้องโดนเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วนายกสามารถตอบอะไรที่ดีกว่านี้ได้หมดนั่นตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอ่อนไหวทางการเมืองระหว่างประเทศนะคะ
อืม
ทางเราขออนุญาตว่าเดี๋ยวเราแถลงกันเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าจบ
อืม
ถูกไหม
อืม
อืม
อันนี้มันก็จบว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท่านรองนายกเนี่ยจะไปอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวรอท่านแถลงตอนที่ท่านกลับมาทีเดียวก็แค่นี้เอง
ค่ะ อืม
หรือจะตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะคะถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะต้องมีมาตรการ
ข่าวจากที่รายงานข่าวมามีความเป็นไปได้แต่ว่า ในเรื่องแบบนี้เนี่ยเรื่องบูรณภาพทางดินแดนเรื่องใหญ่นะคะดิฉันก็ไม่อยากจะพูดไปก่อนเพราะเดี๋ยวเกิดผลกระทบเยอะเดี๋ยวรอให้ท่านรองนายกไปคุยกับท่านแม่ทัพภาคสองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วกลับมาเดี๋ยวยังไงรัฐบาลมีความชัดเจนแถลงเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
อืมค่ะ
แน่นอน คือมันพูดได้สารพัด
ครับ อืม
นึกออกไหมอันนี้มัน
เออ
คือถามจริงวันนี้เราต้องมานั่งสอน skill หนึ่งศูนย์หนึ่งในการตอบนักข่าวกับนายกรัฐมนตรีแล้วอันเนี้ยนะดิฉันจะ
อืม
ครับ
บอกให้ ดิฉันมองฉากนี้แล้วดิฉันตกใจ ปนปน อะไรดีอะ
อืม
น้อยเนื้อต่ำใจในชะตากรรมชาวไทย
อืม
ทั้งสองท่านคิดดูสถานการณ์นะวันนี้ ท่านว่าวิกฤตไหม เรื่องใหญ่ แล้วเป็นเรื่องใหญ่ทั้งในแง่ความมั่นคงเป็นเรื่องใหญ่ทั้งในแง่กระแสชาตินิยมในประเทศไทยที่เราต้องยอมรับว่ามันไม่ healthy
ครับ
ใช
คือเวลาชาตินิยมกันจัดๆโดยสถานการณ์พาไปเนี่ยมันมันอันตรายนะ
่
อืมอืม
คะในสังคมเวลาปล่อยให้มีความรู้สึกแบบนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงบานปลาย
มันสุ่มเสี่ยง
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้ดิฉันต้องบอกว่าวิกฤตในสถานการณ์วิกฤตสิ่งที่เราต้องการคือผู้นำที่สร้างความอุ่นใจให้เรา
ใช่
ถูกไหมคะ อืม แต่สิ่งที่ผู้นำให้กับเราวันนี้ ไม่ใช่อุ่นใจเกินเบอร์ไปเป็นร้อนใจ
อืมอืม
ครับ ครับ
คือร้อนเลยค่ะ
ก็ก็อุ่นไงฮะ
อุ่น
อุ่นอุ่นแรง
เออ
เกิน
ไปหน่อย
อันนี้อุ่นแบบไมโครเวฟเกินเวลา คือแบบ ข้าวแข็งกินไม่ได้ คือมันร้อน
อืม
คุณไม่เคยให้ความรู้สึกมั่นใจกับประชาชน ไอ้คำถามประเภทแบบนี้มันไม่ควรมีตั้งแต่แรกถ้ารัฐบาลชัดเจนและตอบสนองอย่างทันท่วงที
ครับ
กลับกลับมาที่ประเด็นนี้เลยก็ได้ว่า คือทั้งหมดเนี่ย ล่วงล้ำสองร้อยเมตรล่วงล้ำจริงหรือไม่อย่างไร ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยมันไม่ควรจะมาถามกันหลังจากที่เกิดเรื่องไปแล้วกี่วันแล้วเนี่ย
อื
อาทิตย์หนึ่ง
ม
เป็นอาทิตย์อะค่ะถูกไหมคะ
ฮะ
คุณปล่อยให้มันแขวนลอยอยู่ในอากาศรวมถึงเนี่ยขึ้นศาลโลก คุณปล่อยให้ฮุนเซนพูดเรื่องขึ้นศาลโลกมากี่วัน กว่าท่านรองนายกจะมาตอบว่าไม่ขึ้น
ครับ
ปล่อยให้คนไทยแบบตายแล้วจะนี่จะไปหลงกลเขาขึ้นศาลโลกหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องเชื่อว่ากลไกทวิภาคีได้ผลกว่าลากเราขึ้นศาลโลกซึ่งเราแพ้มาสองรอบแล้วอย่าให้ดิฉันพูดเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม
มันก็แพ้มาสองรอบแล้วคุณไปขึ้นศาลโลกทำไมอีกแต่คุณก็ปล่อยไปตั้งหลายวัน
ครับ อืม
ให้ฮุนเซนโหปั่นเต็มที่แล้วกว่าที่คุณจะมาบอกว่าไม่ขึ้น
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะคะดิฉันคิดว่าสถานการณ์แบบนี้นอกจากผู้นำไม่สร้างความอุ่นใจให้เราแล้วเนี่ยยังกลับทำให้เราระแวงแคลงใจ